สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศี ธนูนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2564 ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆกันนะคะ โอเคนะ มา ดูกันค่ะว่าชาวราศีธนูในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Nine of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ The Fool Queen of Pentacles ค่ะ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ Two of Wands สองไม้เท้า โอเค สำหรับนะคะ ชาวราศีธนู คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีความ แน่นิ่ง <laughs> แน่นิ่ง แล้วแบบไม่แสดงออก ไม่กระทำอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ถามว่ามีความรู้สึกอยู่ไหมกับคนคนนั้น คุณยังคงมีความรู้สึกอยู่ค่ะ แต่มันเป็นอะไรที่แบบว่า ก็ถ้ามึงจะนิ่ง คือกูก็จะนิ่งด้วย คือแบบถ้ามึงไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับกูทั้งนั้น อ่ะโอเคได้ กูก็จะนิ่งๆอย่างเงี้ยแหละ แต่มันเป็นความนิ่งที่มันยังคงเฝ้ารอ ยังคงแบบเฮ้ยยังมองอยู่อ่ะ ยังคงแบบ คอยดูคอยมองอยู่ไกลๆ ก็อยากรู้ว่าเธอเป็นไง เฮ้ย บางทีอะคุณอะรอที่จะเริ่มต้นอะไรกับเขา อยากสานความสัมพันธ์กับเขา อยากมาเริ่มต้นคุยกันใหม่กับเขา เพราะคนคนนี้ก็เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากคุยอะ คุณอยากสานความสัมพันธ์ แล้วตัวเขาเอง คุณก็รู้สึกว่าตัวเขาเองก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณ แต่เหมือนกับว่า สถานการณ์มันนิ่งๆ เหมือนรอดู ความรู้สึกของแต่ละฝ่ายอยู่ว่าจะยังไง จะคุยไหม จะเริ่มต้นกันไหม หรือความสัมพันธ์จะเป็นยังไง มันเป็นอะไรที่แบบรอคอยแล้วก็ดูอยู่ไกลอยู่อย่างเงี้ย เขาดูนะคะว่าแล้ว คนที่ชาวราศี ธนูนึกถึงอะค่ะ ที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน อัศวินถือถ้วยนะคะ Nine of Cups High Priestess King of Wands ราชาถือไม้เท้า Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ Nine พูดดีๆ Nine of Pentacles 9 เหรียญ โอเค สำหรับนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยคือ พูดดีๆ คนที่ชาวราศีธนูนึกถึงอะค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้สาวโซเขายังมีความเขาเรียกอะไรอะ อารมณ์แบบไม่ค่อยเปิดเผย หรือไม่ค่อยแสดงออกทางความรู้สึกนะ อารมณ์แบบว่าก็เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกอยู่ ไอ้สาวสุก็ตัวเขาเอง ในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ อาจจะมีความ หลั่นล้า มีการพูดคุยกับใคร หลายๆอย่าง หรือคนคนนี้ก่อนหน้านี้เขามีความมีเสน่ห์นะคะ มันก็เลยทำให้อาจจะมีใครเข้ามาหาเขา อาจจะมีใครเข้ามาพูดคุยกับเขาบ้าง แล้วก็แบบว่า เขาก็บริหารของเขาไปตามสเต็ปอะนะ ซึ่งถ้าถามว่าสถานการณ์ของเขาที่ผ่านมากับคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยังนิ่งๆอยู่ ตัวเขาเองก็รอดูสถานการณ์อยู่ เขาก็รอดูฝั่งคุณด้วย แต่เขาก็รู้สึกว่าทางคุณ ดู keep character ในแบบที่ เฮ้ย ไม่เป็นไร คือไม่มีแฟนมันก็ไม่เป็นไร เฮ้ย กูดูแลตัวเองได้ กูพึ่งพาตัวเองได้ อะไรเงี้ย มีความเป็น9เหรียญแบบหนัก ดูแบบ เฮ้ย ดูเป็นคนแบบไม่พึ่งพาความรักอะไรจากใครทั้งนั้น ดูแบบ เฮ้ย ดูแลตัวเองได้ดีจังเลย อะไรเงี้ย มันเลยทำให้เขาแบบยังคงนิ่งๆ แล้วรอดูอยู่ว่า ตอนไหนล่ะที่แบบว่า จะไปพูดคุยกับคุณแบบดีๆ แล้วแบบคุณจะแบบโอเคกับเขาอะไรเงี้ย เพราะคุณดูแบบเหมือนไม่แคร์ความรัก แล้วแบบว่ารู้สึกว่าการเป็นโสดหรือการที่มีความสุขกับการมีเงินมีกินมีใช้มันเป็นอะไรที่แฮปปี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้ว ชาวราศีธนูค่ะในช่วงเดือนพฤษภาคม 64 สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ มา The Chariot Queen of Cups ราชินีถือถ้วย Ace of Pentacles 1 เหรียญ Five of Pentacles 5 เหรียญ แล้วก็ The Star โอเคค่ะ <sighs> สำหรับนะคะชาวราศีธนูค่ะ คือถ้าในช่วงของเดือนพฤษภาคม 64 เนี่ย ไอซ์รู้สึกว่า อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องมีการ สู้รบปรบมือหรือมีการต้องเดินทางมาคุยกันนะคะ หรือบางทีมันมีความคิดที่แบบว่าจะยังไงดี อารมณ์แบบตัวขาวตัวดำที่ บางทีคุณก็ไม่แน่ใจว่าแบบว่าจะคุยกับเขาหรือมอบความรักให้กับเขา แสดงความรู้สึกกับเขาดีไหมนะ หรือแบบว่า เลือกที่จะเมินเฉย เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง อะไรแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่าคุณก็เคยคุยกับเขา เคยมีความสัมพันธ์กับเขา แต่เพียง เขาเรียกอะไรก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่ได้มีการมาลงรอยกัน มันไม่มีการมา เขาเรียกอะไรอะ สานความสัมพันธ์กันอย่างแบบ จริงจังชัดเจนแนบชิด หรือแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวอะ มันดูแบบมันดูล่อๆ มันดูแบบ มันดูแบบเลื้อยๆมันดูงงๆอ่ะนะมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบคุณก็ตัวขาวตัวดำต่อสู้กันอยู่ในความคิดแต่ดูแล้วเนี่ยคุณยังคงมีความรู้สึกที่ดีกับเขานั่นแหละมันไม่ใช่ว่าคุณเกลียดเขาหรอกแต่คุณก็ลังเลว่า แล้วคุณอาจจะได้รับความมั่นใจหรือว่าความจริงจังอะไรจากเขาคนนี้ได้หรือเปล่าถ้าคุณจะแสดงความรู้สึกกับเขา เพราะแบบก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการแบบเฮ้ยห่างเหินกันไปคุณรู้สึกว่าคุณคุยกับเขามันดีไหมมันก็ดีแต่มันเหงาไหมมันก็เหงา มัน ชอบแต่แบบ ชอบแต่เหงาอะชอบแต่แบบ กูชอบมึงนะแต่มึงก็ทิ้งให้กูอยู่คนเดียวจังกูชอบมึงนะแต่ทำไมกูรู้สึกโดดเดี่ยวอะไรแบบเนี้ยคือแต่กูก็อยากให้อภัยมึงนะคือถ้ามึงจะกลับมาพูดคุยกันนะกูก็พร้อมนะที่จริงอะก็ <laughs> แทบจะแบบ มึงไม่ต้องทำอะไรเลยแค่มึงกลับมาแล้วแบบเดี๋ยวจัดการเองก็ได้แต่แบบว่าเฮ้ย อยากให้มึงรับรู้ว่ากูยังมีเหรียญใหญ่ๆรอมึงอยู่เนี่ยเพียงแค่แบบ แค่มึงมาแค่นี้เองแต่แบบ กูก็รู้แหละว่าบางทีกูคุยกับมึงมันก็เหงาอะแต่แบบอยากให้มึงรู้นะว่ากูรู้สึกอยู่แต่ถ้ามึงมากูพร้อมให้ไปมันก็พร้อมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะขอดูนะคะว่าแล้ว คนที่ชาวราศีธนูนึกถึงอะค่ะสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนพฤษภาคม64เป็นอย่างไรมาดูกัน Queen of Pentacles ค่ะราชินีถือเหรียญ Queen of Wands นะคะราชินีถือไม้เท้า The Hierophant Four of Pentacles 4เหรียญแล้วก็ Nine of Wands นะคะ9ไม้เท้า โอเค สำหรับนะคะคนที่ชาวราศีธนูนึกถึงนะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคม64เนี่ย สถานการณ์ความรักของเขาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ บางทีก็อาจจะอยู่ในช่วงของความนิ่งคิดอะ อารมณ์ว่าที่ผ่านมาเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นลืมไหมไม่ลืมนะมันมีความคิดถึงมันมีความนึกถึงอยู่แต่ตัวเขาเองยังดูมีการปกปิดยังดูมีการปัดป้องยังดูมีการไม่เปิดใจไม่เปิดความรู้สึกที่แท้จริงออกมา ไอ้สาวสุกว่าบางทีอ่ะ เขาอาจจะกำลังอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในแบบที่ถูกต้องเป็นในแบบที่ดี เพราะว่าไอ้สาวสุกว่าคนคนนี้อาจจะมีความสัมพันธ์ที่อาจจะเข้ามามากกว่า1คนหรือมีคน2คนที่เขากำลังพิจารณาอยู่ก็คือ คนคนหนึ่งมีความเป็น Queen of Pentacles นะธาตุดินมังกรพฤษภกันหรืออีกคนหนึ่งก็จะเป็นชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูซึ่ง บางทีอาจจะอยู่ในช่วงของภาวะการตัดสินใจอยู่ยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงดีแล้วมี2คนเข้ามาอยู่ในความคิดเขาในเวลาเดียวกันแล้วแบบเป็นอะไรที่ก็ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงเลยเลือกที่จะเหมือนแบบว่าห่างๆหรือเว้นระยะ เพราะยังไม่แน่ใจว่าจะรู้สึกอะไรกับใคร เพราะเขาก็รู้อยู่ค่ะว่า สิ่งที่ดีควรทำยังไง คนที่ดีควรทำดีแบบไหน อะไรที่เรียกว่าดี อะไรที่เรียกว่าไม่โอเคอะไรเงี้ย ซึ่ง <coughs> เขาก็มีความ <coughs> รู้จักผิดชอบชั่วดีอยู่อะนะคะ มันก็เลยแบบ เฮ้ย ยังดูแบบ เอ้ย อย่าพึ่ง ยังนิ่งๆก่อน อะไรเงี้ย ในความสัมพันธ์ โอเค ขอดูหน่อยค่ะว่า เขาเรียกอะไรนะ ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีธนู มา Ten of Cups ค่ะ 10 ถ้วย Four of Wands 4 ไม้เท้า Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ Unrequited Love Hunted by your ex Unstable relationship Let go People พูดดีๆ helpful people yes โอเค สำหรับชาวราศีธนูนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำนะคะ กับคนคนนี้นะ เป็นคนที่ก็เคยวนไปแล้วก็วนมา วนไปวนมา คือแบบวนเก่งอะค่ะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่เขาก็เป็นคนเก่าๆของคุณ เป็นคนรักเก่าของคุณที่แบบ คือบางทีอาจจะยังไม่ใช่แฟนกัน แต่แบบเป็นคนที่คุยกันไปแล้วก็กลับมาคุยแล้วก็ไปแล้วก็มาอะไรแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะ ซึ่งคุณรู้สึกว่า กับความสัมพันธ์ของคนคนนี้มันไม่สมหวังอะ ถึงแม้ว่าตัวคุณคาดหวังหรือมีความคิดที่อยากจะจริงจังกับเขา เฮ้ย อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็น10ถ้วย บางทีก็รอนานแล้ว บางทีก็คุยกันไปกันมานี่ไม่รู้บ้างหรอว่ารู้สึกอะไรยังไง คือต้องให้ เขียนเป็นรายงานไหม แบบเพื่อที่มึงจะได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็แบบนิดนึงอะ แต่แบบ บางทีคุณเจอแต่กับความรักที่ไม่สมหวัง ซึ่งคนคนนี้ ถึงแม้จะมีการกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละ แต่แบบ ก็ยังไม่สามารถได้ความจริงจังหรือความชัดเจนในความสัมพันธ์ได้สักที สิ่งที่ไพ่จะบอกเลยคือรู้นะว่าคุณแบบ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณอะ อาจจะไม่ได้อย่างสิ่งที่คุณต้องการ ต้องการความรักที่ดี แฮปปี้ เฮ้ย คบกันแบบเปิดเผย บางทีคุณอาจจะต้องปล่อยวางกับเรื่องเรื่องนี้ และก็กับคนคนนี้ด้วยนะ คือเพราะว่า ถึงแม้เขาจะมีการกลับมา กว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะมีโอกาสได้มั่นคง หรือมีการได้คบหากัน บอกเลยว่ามันจะต้องแบบ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือต้องให้คนอื่นๆคอยมาพูดอะ คอยมาบิ้วหรืออะไรแบบเนี้ย คือคุณกับเขาคุยกันสองคนอะ ยากนะ มันดูยาก เพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนแปลงง่าย มันดูแบบเฮ้ยเอะอะนิดนึงแล้วมันดูแบบมันดูต้องประคับประคองมันดูแบบโดนนิดโดนหน่อยแล้วมันก็แบบมันหลุดง่ายอะค่ะมันหลุดมือง่ายมันดูแบบ ดูไม่มั่นคงทางความรู้สึกเอาซะเลย ซึ่ง คุณก็คาดหวังให้เขามามีความรู้สึกให้หรือแบบว่าให้เขาแสดงหน่อยว่าต้องการความจริงจังในความสัมพันธ์ไหมอะไรเงี้ย แต่กับคนคนนี้บอกเลยว่าเขามี energy มีความรู้สึกให้กับคุณนะคะแต่คนคนนี้ยังมีความรู้สึกที่ยังคงเป็นเด็กน้อย มีแหละแต่มันมีไม่เยอะอะมันไม่ถึงขั้นที่จะมาเป็นสี่ไม้เท้าให้กับคุณหรือ10ถ้วยกับคุณได้ขนาดนั้น บอกเลยค่ะความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีการกลับมาก็จริงแต่กว่าจะได้มาจริงจังหรือมีความสัมพันธ์ที่พัฒนายิ่งขึ้น ใช้คนช่วย ใช้คนอื่นๆมาช่วยตะล่อม แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้ยังเป็นอะไรที่ยังเหมือนเด็กน้อยอะค่ะคนคนนี้ยังมี energy ความเป็นเด็กอยู่สูงมากเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะยังคงหาความมั่นคงไม่ได้ อาจจะยังต้องเรื่อยๆอะคือถ้าคุณคาดหวังมากคุณจะไม่สมหวังถ้าคุณคาดหวังให้เขามาจริงจังคุณมันอาจจะยังไม่ใช่ ในแบบนั้นน่ะแต่ถามว่าคุยได้ไหมมีการพูดคุยกันได้ค่ะแต่มันใช้เวลาในการสร้างความมั่นคงสร้างความชัดเจนให้กันและกัน นิดนึงค่ะมันอาจจะสั่นคลอนง่ายนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องระวังถ้าคุณยังอยากจะคุยกับเขาอยู่ เป็นกำลังใจให้ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีธนูในช่วงเดือนพฤษภาคม 64 มา อาเรียสราศีเมษ ลีโอราศีเมษอควาเรียสราศีกุม ขออีกใบค่ะ Saturn ราศีมังกรโอเคราศีเมษกุมแล้วก็มังกรโอเคค่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย